ายครั้งนะฮะเมื่อเกิดการกระทบกระทั่งกันก็มีการตามเข้าไปว่าไปด่านะฮะไปทะเลาะกันอยู่หน้าหอพักอยู่หน้าแมนชั่นนะฮะหลายครั้งมีการตะโกนด่าหลายครั้งมีการขว้างปาสิ่งของใส่กันนะฮะและบ่อยครั้งที่ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกนะฮะหลายคนยังสงสัยนะฮะว่ามันเป็นยังไงขนาดไหนถึงจะบุกรุกแล้วโทษมันหนักไหมนะฮะตรงนี้วันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้กันนะฮะว่าบุกรุกเป็นยังไงขนาดไหนถึงจะเป็นบุกรุกถึงจะล้ำเส้นนะฮะ ในเรื่องนี้ก่อนอื่นเราต้องมาดูประมวลกฎหมายอาญานะฮะคำว่าบุกรุกกำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา362นะฮะซึ่งเขียนไว้ว่าผู้ใดบุกรุกเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ผู้อื่นเพื่อยึดถือแย่งการครอบครองนะฮะหรือเข้าไปอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์เขาโดยปกติสุขผู้นั้นเป็นผู้บุกรุกนะฮะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท ตรงนี้กฎหมายกำหนดไว้นะฮะว่าในการที่เข้าไป1นะฮะหรือเข้าไปแย่งการครอบครองหรือเข้าไปรบกวนการครอบครองตรงนี้ถือว่าเข้าไปจะมีความผิดจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท นอกจากนั้นหากว่าเป็นกรณีว่าเข้าไปนะฮะในยามวิกาลโดยมีอาวุธโดยใช้กำลังนะฮะตรงนี้จะมีความผิดเพิ่มขึ้นตามมาตรา365ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีนะฮะปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโทษหนักขึ้น และบทนี้นะฮะถือว่าเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ถอนฟ้องไม่ได้แต่ถ้าเป็น362ก็คือยอมความได้ถอนเรื่องได้เอาละสิทีนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วขนาดไหนพี่อานนท์ถึงจะเป็นบุกรุกถึงจะล้ำเส้น ในเรื่องนี้เราต้องมาดูกันให้ดีนะฮะว่าการบุกรุกซึ่งกฎหมายเขาเขียนไว้แล้วผู้ใดเข้าไปนะฮะการเข้าไปขนาดไหนถึงจะเป็นการเข้าไปนะฮะ กฎหมายกำหนดไว้นะเข้าไปคือ1เข้าไปส่วนหนึ่งส่วนใดหรือมุดเข้าไปทั้งตัวนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ถือว่าเข้าครบองค์ประกอบความผิดของกฎหมายแล้วนอกจากนี้การไม่เข้าไปแต่ใช้ไม้กระดานไปตีปิดประตูบ้านเขาไม่ให้เขาเข้าเข้าออกกรณีเช่าห้องพักตรงนี้กฎหมายก็ถือว่าเป็นการบุกรุกนะครับตามแนวฎีกาที่ 1/2512 นะเว้นแต่ว่าในสัญญาเช่ากำหนดว่าหากผิดนัดไม่ชำระค่าเช่ายินยอมให้ผู้ให้เช่าเข้าไปยึดแล้วก็เอาคืนซึ่งห้องพักได้ ตรงนี้จะไปทำการตีปิดหรือกุญแจคล้องตรงนี้จะไม่มีความผิดนะฮะเพราะว่ากฎหมายยกเว้นให้เพราะคุณยินยอม นอกจากนี้นะฮะการที่เข้าไปในห้องพักความจริงไม่จำเป็นต้องเข้าไปในประตูเขาแต่กรณีหน้าห้องพักหรือแมนชั่นมีอิฐกั้นเป็นสัดส่วนสำหรับใช้ประโยชน์ส่วนตัวนะฮะมีทางเข้าออกสงวนไว้ตรงนี้เราเข้าไปมีการไปตีไปทำร้ายหรือไปทะเลาะวิวาทกันในจุดนั้นเขาก็เรียกว่าเป็นการบุกรุก เพราะทุกวันนี้คือคนอยู่ห้องพักเยอะไงนะฮะอยู่คอนโดแต่ในจุดที่เขามีการกั้นมีการอิฐยื่นออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัว ศาลท่านก็วินิจฉัยไว้นะฮะว่าเป็นการบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นหรือเคหสถานนะฮะมีความผิดตามแนวฎีกาที่ 7088/2550 เนื่องจากว่าผู้เสียหายเอาอิฐมากั้นทำประตูทางเข้าออกเพื่อใช้จุดนั้นเป็นภารกิจส่วนตัว แต่จำเลยเข้าไปตีทะเลาะวิวาทตรงนั้นจึงผิดฐานบุกรุกนะฮะ แล้วทีนี้ว่าถ้าเกิดว่ากรณีว่าไม่ได้เข้าไปนะฮะแต่ไปยืนอยู่หน้าบ้านนะฮะมีการขว้างปาสิ่งของเข้าไป ผิดบุกรุกไหม ตรงนี้มีแนวคำตัดสินของศาลฎีกาออกมาด้วยนะฮะการที่ผู้เสียหายนะฮะไปยืนอยู่หน้าบ้านใช้ก้อนอิฐก้อนหินก้อนกรวดเฟี้ยงเข้าไปในประตูหน้าต่างหรือหลังคาบ้านของผู้เสียหายจนทรัพย์สินเสียหายนะฮะศาลฎีกาวินิจฉัยไว้ว่าเป็นการบุกรุกนะฮะตามแนวฎีกาที่ 7961/2551 ตรงนี้ถึงไม่ได้เข้าไปแต่เฟี้ยงไงฮะเฟี้ยงของมันเข้านะฮะปาโดนหลังคาโดนประตูโดนหน้าต่างเขาแตกศาลวินิจฉัยแล้วว่าเป็นการบุกรุกนะฮะ นอกจากนี้มันมีฎีกาแปลกๆอีกตัวหนึ่งนะฮะว่าการที่ไปอยู่หน้าห้องแต่มีการไปมีดฟันนะฮะไปทุบประตูห้องเขานะครับตรงนี้ถือว่าศาลฎีกาได้วางแนวไว้ว่าประตูห้องนะฮะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเคหสถานในความผิดตามมาตรา362คือผู้ใดเข้าไป ทีนี้ถ้ากรณีหน้าประตูห้องไม่มีส่วนยื่นส่วนกั้นไว้เพื่อหรือสงวนไว้เป็นที่ส่วนบุคคล ตรงนี้จะไม่เข้าองค์ประกอบความผิดฐานบุกรุกนะฮะเพราะการบุกรุกต้องเข้าไปส่วนหนึ่งส่วนใดผู้ใดเข้าไปรบกวนการครอบครองนะฮะกรณีว่าใช้มีดฟันไปยืนตะโกนด่ากระโดดถีบหน้าห้องตรงนี้ไม่เป็นบุกรุกนะครับตามแนวฎีกาที่ 3523/2541 นะฮะจำเลยใช้ขวดปามีดฟันประตูห้องให้ออกมาคุยและมาเคลียร์กันศาลฎีกาบอกว่าเมื่อยังไม่ยื่นส่วนหนึ่งส่วนใดเข้าไปยังไม่เป็นบุกรุกนะฮะเอาละสิแล้วทีนี้ว่ากรณีไปยืนด่าหลายคนสงสัยผมไปยืนด่าพี่อานนท์ตะโกนด่าพ่อด่าแม่เขาหน้าบ้านนะครับตรงนี้ศาลก็บอกแล้วนะฮะว่าการที่ผู้ใดนะฮะเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ผู้อื่นเพื่อรบกวนการครอบครอง การยืนด่ายังไม่ถือว่าเข้าไปนะฮะดังนั้นจะไม่มีความผิดฐานบุกรุกแต่จะเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้านะฮะ ตามกฎหมายมาตรา393นะฮะซึ่งก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทซึ่งแยกไปคนละข้อหา ก็คุณไปยืนด่าเขาเปล่าๆนะถึงคุณไม่ได้เข้าไปแต่มันเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า ซึ่งโทษตรงนี้จำคุกไม่เกิน1เดือน ดังนั้นต่อไปทราบแล้วนะการไปทะเลาะอยู่หน้าบ้านคนนะฮะไปยืนด่ายืนตะโกนหรือโดนเฟี้ยงของเข้าไปตรงนี้อาจถือว่าคุณเสียเปรียบในการที่จะไปทะเลาะอยู่ใน อสังหาริมทรัพย์ของคนอื่น หรืออยู่ใกล้แนวอสังหาริมทรัพย์ เพราะกฎหมายมุ่งที่จะคุ้มครองบ้าน เคหสถานอันเป็นที่อยู่อาศัยให้ได้รับการปลอดภัยสูงสุด ดังนั้นการทะเลาะกันในบ้านคนอื่นถือว่าเสียเปรียบ